สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับแม่ครัวสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา <coughs> มื้อนี้ยิ้มเด้ <laughs> ต้องยิ้มเด้ มื้อนี้ยิ้มเด้ ยิ้มรับทรัพย์ ยิ้มรับเงินเข้าบ้าน วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 1 เริ่มต้นเดือนธันวาละพี่น้อง เดือนสุดท้ายของปี เดือนสุดท้ายของปี แล้วก็มื้อแรกของเดือน เอา สำหรับผู้เดินทางไปทำงานข้าราชการเงินเดือน วันจันทร์เดินทางปลอดภัยทุกท่านเด้อ แล้วก็อย่าลืมยิ้มรับโชคเข้าบ้าน <coughs> เนาะค่ะพี่น้องนะ มื้อนี้เป็นมื้อดี มื้อเฮง มื้อปัง มื้อส่งท้าย เดือนส่งท้าย บ่แม่นมื้อส่งท้าย เดือนส่งท้าย อีกงวดหนึ่งเฮาสิได้ส่งท้ายปีใหม่ ผู้บางคนคิดยากเฮ็ดจั่งใดเนาะ สิถืกเลขใส่ปีใหม่เนาะ สาธุ ถืกเลขแน่แม่ ให้ลูกให้หลานมาเยี่ยมมายาม มีเงินซื้อข้าวต้มขนมต้อนรับลูกหลานแน่แม่ คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงวัยเนาะ เพราะว่าเฮาทำงานบ่ได้เด้ ก็ต้องรอรับโชคเนาะ ผู้บางคนว่า โอ้ย สาธุให้ถืกเลขแน่แม่ ได้มีน้ำมันกลับบ้านไปพักผ่อนเยี่ยมเยียน ได้ของฝากไปฝากพ่อฝากแม่ เนาะพี่น้องเนาะ หลายคนหลายเว้า หลายคนหลายว่า แต่เฮาก็ยังดี พี่น้อง แต่เฮาก็ยังดีหยัง เฮาก็ยังดีกว่าหาดใหญ่เนาะ สงสารผู้ถูกน้ำท่วม โอ้ แม่ครัวก็บ่ค่อยได้เบิ่งข่าว มาเบิ่งก็สลดใจอยู่ดอก เป็นห่วงเซียนมดบาดนี้ มื้อวานมื้อก่อนนี่ มื้อออกคลิปกันนั่น แม่ครัวก็ได้เป็น ก็ถามข่าวเพิ่นอยู่ดอกว่าเป็นจั่งใดเนาะ เซียนมด อันน้ำท่วมบ่ เพิ่นก็ว่า ผมอยู่ที่เกาะอยู่เนินอยู่อันแม่สิน เพิ่นก็เว้าอยู่ บาดหว่างสองมื้อแม่ครัวไลน์ไป เซียนมดติดต่อได้ไหม เป็นยังไง ปลอดภัยดีไหม กะเฮาก็เป็นห่วงกัน บ่ว่าแต่สิเป็นเซียน บ่ว่าแต่สิเป็น FC เนาะ อ้าว ทุกคนก็ขอให้ปลอดภัย ผู้สูญเสีย <coughs> ญาติพี่น้องในครอบครัวก็เสียใจนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สู้สู้ต่อไปทุกคนเด้อ หาดใหญ่สงขลา สู้เพื่อชีวิตของเรา เพื่อคนที่เราอยู่เคียงข้าง ผู้สูญเสียก็สูญเสียไป ทำใจทุกคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่บ่เกิดเหตุการณ์ก็มีการสูญเสียเนาะ คันเว้ามาแม่ครัวก็อยากน้ำตาไหล ปัจจุบันนี้จะครบ 1 ปีแล้ว คันคิดถึงลูกยังน้ำตาไหลอยู่พี่น้อง ก็บ่อยากเว้าดอก แต่เมื่อคืนก็ยังไห้อยู่ <coughs> อ่ะ พี่น้อง ก็สู้กันต่อไปเนาะ บ่ว่าผู้ใด ชีวิตวิถีคนเฮามันเลือกบ่ได้ ก็ย่อมมีเจ็บ มีเป็น มีไปคือกันเนาะ แต่ว่าเฮาก็พยายามทุกอย่างน่ะ สู้ต่อสู้เพื่อคนที่เรารัก เพื่อคนที่อยู่เคียงข้างเราไป เนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้เป็นมื้อดี บ่แม่นมื้อโศกมื้อเศร้า มื้อรับทรัพย์ เอา มื้อนี้เป็นมื้อเลขออก แต่ก็ยังมีสายด่วนเนาะ ก็ยังมีสายด่วนเข้ามา เพราะว่าช่องแม่ครัวน่ะ ถ้ามื้อเลขออกมักจะมีสายด่วนๆเข้ามา บางสายก็บ่แม่น บางสายก็หลุดธรรมดา เพราะว่าสูตรคำนวณก็คือสูตรคำนวณ เป็นแค่แนวทาง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้แม่ครัวขอขอบบุญขอบคุณครูบาอาจารย์ ทุกเซียน ทุกสำนัก กายใด วาจาใด ที่แม่ครัวได้เอ่ยไป ที่บ่ดีได้ล่วงเกินครูบาอาจารย์ แม่ครัวก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ คำใดที่บ่ดี คำใดที่บ่สบอารมณ์ของครูบาอาจารย์ แม่ครัวก็ขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์ ยกใส่หัว น้อมใส่เกล้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีครูบาอาจารย์ บ่มีเซียน บ่มีทุกสำนัก แม่ครัวก็ยืนหยัดอยู่ตรงนี้ไม่ได้ มิฉะนั้นแม่ครัวก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่าน ที่เดินทางเข้ามาช่องแม่ครัว ที่ให้ตัวเลขแนวทาง แม่ครัวเอาไปฝากพี่น้อง FC เฮาเนาะ อ่ะ แม่ครัวก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านเด้อ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีครูบาอาจารย์แล้ว <coughs> ถ้าบ่มีคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องเอฟซี แม่ครัว พี่ๆ ป้าๆ อาวอา ทุกๆ ท่านเนาะ ถ้ามีครูบาอาจารย์ ถ้าบ่มีเอฟซีคอยคอมเมนต์ คอยตักเตือน คอยดูแลแม่ครัว คอยกดหัวใจ กดไลค์ ถ้าบ่มีพี่น้องเอฟซี แม่ครัวก็ยืนอยู่ตรงนี้บ่ได้คือกัน อ่ะ แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆ ท่าน ที่ทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าเอฟซีทุกๆ ท่าน คอยเมตตาแม่ครัว คอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่ครัวนะ แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอามื้อนี้แม่ครัวก็ขออวยพรให้ทุกๆ ท่าน จงประสบความสำเร็จในชีวิต คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น เดินทางไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย คิดอยากถืกเลขมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีของแม่ครัวทุกๆ ท่าน ถืกเลขเบิดสุผู้สุคนเด้อ สาธุเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ พรใดอันประเสริฐ ให้บังเกิดแก่เอฟซีแม่ครัวเนาะพี่น้องเนาะ เอา อย่าเว้าโดนหลายแม่ครัวเจ้า มื้อนี้มื้อเลขออก มันสิหาบ่ทัน ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> สายด่วนชลบุรี เป็นคลิปแรก เพิ่นกะเบิ่งช่องแม่ครัวคือกัน งวดที่แล้วเพิ่นได้มา 45 เพิ่นบ่กล้ามาลง รอบนี้เพิ่นได้มาตัวใด ไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง เอาค่ะพี่น้อง มื้อคืนนี้แม่ครัวประกบคู่ชุดล่างฟันธง 8 ตัวเดียว จะเดินต่อหรือไม่ บ่รู้ ถ้ารู้คือบ่าย 3 ครึ่งมื้อแลง แต่แม่ครัวว่าก็ค่อนข้างมั่นใจในสูตรของแม่ครัวเนาะ สูตรใครก็สูตรมันนี่ล่ะเพิ่นว่า <laughs> บางคนอาจจะเห็น บางคนอาจจะบ่ทันเห็น เพราะว่าแม่ครัวลง 3 ทุ่มกว่าเมื่อคืนนี่ ลงคลิปเกือบ 4 ทุ่ม แม่ครัวฟันธงประกบชุดล่าง ฟันธงให้เลขวิ่งนี่คือ 8 ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่มี 58 18 98 88 52 12 92 เอา นี่คือชุดล่าง ส่วนชุดบนแม่ครัวฟันธง 7 ตัวเดียวเด้อ สิฟันผิดหรือสิฟันถูกก็บ่รู้คือกันเนาะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดได้นั่งอยู่ในกองสลาก แม่นผู้นั่งอยู่ในกองสลากก็ยังบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สัญจรมาสู่สัญจรไปพร้อมๆ กัน ไทเฮา แต่เฮาก็ผ่านมาหลายศตวรรษอะเด้ คำว่าสัญจรเนาะพี่น้องเนาะ เอา แม่ครัวฟันธงวิ่ง 7 ตัวเดียวบน สามตัวคู่เดียวคือ 367 สองตัวก็คือ 67 เอา มักกะจัด บ่มักกะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง นี่คือตัวเลขของแม่ครัวฟันธงลงไปโค้งสุดท้าย ให้พี่น้องได้วิ่งได้แล่นได้ <coughs> ไปซื้อไปหาจับลอตเตอรี่นำกันเนาะ เอามาเบิ่งสายด่วน สายด่วนชลบุรี สายนี่มาเป็น <coughs> ครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เข้ามา 45 งวดนี้วันที่ 1 ธันวาคมนี่ <coughs> สายด่วนชลบุรีจะเดินต่อหรือไม่ เนาะพี่น้องเนาะ สายด่วนชลบุรีจะเดินต่อหรือไม่ เพิ่นก็บ่ประกันว่าเป็นบนเป็นล่างเด้อพี่น้องเด้อ แต่งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าได้ 45 เม็ดเดียวแล้วก็คู่เดียว นี่คือเป็นสายด่วนชลบุรีเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้ 45 รอบนี้เพิ่นเอา ธันวาคมเป็นหยังคือสิมีไม่โทรบัด หามึง <coughs> 26 เม็ดเดียว อ่ะ คำว่าสายด่วน เป็นสายที่ตัดสิน ว่าตัวเลขแนวทางแต่ละตัวนี่ ต้องคอนแล้วละ คอนคักคอนแน่จนเหลือตัวเดียวพุ้นละพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่ง อันนี้คือสายด่วนสายใหม่เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เพิ่งเปิดตัวครั้งแรก เพิ่นก็เว้าสู่ฟังว่ารอบก่อนนั่นเพิ่นได้ 45 รอบนี้เพิ่นได้ 26 สิเป็นบนเป็นล่าง เพิ่นก็บ่รู้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาคือได้แค่ว่าคู่เดียว อ่ะ แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขของสายด่วนชลบุรี อ่ะ มักชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ถ้ามีสายด่วนแม่ครัวจะฟ้าวลงให้ทันที บ่รีรอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้ากายบ่ายโมงไปแล้วแม่ครัวจะบ่ลง จะเป็นสายด่วนในกลุ่ม ถ้าผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเข้ามาได้ 0981927925 เดี๋ยวแม่ครัวลงเบอร์ให้ค่ะ ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งหวยลาวหวยฮานอย 27925 แม่ครัว อันนี้คือเบอร์โทรแม่ครัวเด้อ <coughs> ไผอยากเข้ามาในกลุ่ม มาเบิ่งสายด่วน สายด่วนลาวกะโตแตกคักแตกแน่พี่น้อง แตกบนแตกล่าง จับคู่เข้าตัวเจาะคือ 16 ตรงๆ คือลาวพัฒนา มื้อนี้มีลาวพร้อมเด้อ ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งสายด่วน กดแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ แอดไลน์เข้ามา เดี๋ยวแม่ครัวจะดึงเข้ากลุ่ม เข้าฟรีดูฟรีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ออกฟรี อ่ะ แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับรัฐบาลไทย 26 คู่เดียวตรงๆ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ